เมืองแห่งความเมตตาของมานะและก้าว มานะเป็นแม่สุนัขจรจัดและลูกชายตัวน้อยของเธอชื่อก้าว พวกเขาไม่มีบ้าน ไม่มีเจ้าของ และต้องอาศัยอยู่ข้างทางลูกรังที่ยาวไกล ทุกวันคือการต่อสู้เพื่อก้าวต่อไปภายใต้แสงอาทิตย์ที่ร้อนระอุ แม่ครับ เราจะไปที่ไหนกัน ก้าวถามด้วยเสียงแผ่วเบามานะ มองลูกชายของเธอ ดวงตาเต็มไปด้วยความอ่อนล้า แต่เธอก็ยิ้มให้เล็กน้อย เธอก้มลงเลียหัวเล็กๆของลูก ไปที่เมืองข้างหน้าก้าว มานะกระซิบ เมืองที่ผู้คนใจดีรอเราอยู่ เมืองที่มีอาหารอุ่นๆ และหลังคาให้หลบภัยจากแดดร้อนและฝน ความหวังเดียวของเธอคือการเดินทางไปให้ถึง วันนั้นแดดร้อนมาก แผดเผาพื้นถนนจนแทบจะไหม้เท้าของก้าว ก้าวเหนื่อยและหิวน้ำมาก เขาอยากจะหยุดพัก แต่เมื่อเห็นแม่เดินต่อไป เขาก็กัดฟันตามไปด้วยทุกก้าวที่หนักอึ้ง แต่แล้วท้องฟ้าก็เปลี่ยนเป็นสีเทาเข้ม พายุฝนกระหน่ำลงมาทันที สายฝนเย็น เฉียบและลมแรงเสียดแทงผิวหนังที่บางเบาของพวกเขา พวกเขาต้องหาที่กำบังอย่างเร่งรีบใต้พุ่มไม้เก่าๆที่ริมทาง แม่ครับ หนาวเหลือเกิน ก้าวซบใบหน้าเข้ากับตัวมานะมานะ ใช้ลำตัวที่ผอมบางโอบกอดลูกชายไว้ พยายามให้ความอบอุ่นเท่าที่จะทำได้ แม้ตัวเธอเองก็หนาวไม่ต่างกัน ไม่ว่าจะร้อนแค่ไหน ไม่ว่าจะหนาวเพียงใด ไม่ว่าจะหิวหรือกระหายแค่ไหนมานะ ก็ไม่เคยหยุดเดิน เธอรู้ว่าทุกย่างก้าวพาพวกเขาทั้งสอง เข้าใกล้ความหวังที่เรียกว่า เมืองแห่งความเมตตามากขึ้น ในที่สุดหลังจากการเดินทางอันยาวนานและยากลำบากหลายวัน พวกเขาก็เห็นป้ายต้อนรับเข้าสู่ เมืองแห่งความเมตตา แสงไฟจากเมืองดูอบอุ่น และเชื้อเชิญเกินกว่าจะหันหลังกลับ เมื่อเข้าไปในเมือง พวกเขาได้กลิ่นหอมของอาหาร และได้ยินเสียงหัวเราะ ผู้คนในเมืองต่างมองมาที่พวกเขาด้วยสายตาที่อ่อนโยน และเมตตา ไม่ใช่ความรังเกียจหรือความกลัวเหมือนที่ผ่านมา ไม่นานนักทั้งมานะ และก้าวก็มีบ้านใหม่ มีอาหารกินอิ่มท้อง มีที่นอนอุ่นๆ และมีอ้อมกอดที่อบอุ่น พวกเขาไม่จำเป็นต้องเดินต่อไปอีกแล้ว พวกเขาทั้งคู่ได้มาถึงที่ที่สมบูรณ์แบบแล้ว